ครับ
ระบาดศึกษาปลาแม่แม่เจ้าภาพบนมอบสาปลาให้สาหนึ่งปุ่นน่ะ
ป้าโทรมาเป็นแต่สะอ่อนแท้
แม่เจ้าภาพไอ้น้ำดื่มไอเดีย
ครับผม
นะครับแม่หนองแม่เพี้ยน และคุณเดีย
ครับ
คนมอบให้มอบสาปลาให้สาหนึ่ง
ครับ
สวัสดีค่ะคนมอบสาปลาให้สาหนึ่ง
หันหันพระอยู่สูงมาเป็นอย่างนี้เนี่ยยาน้ำท่วม
ยาน้ำท่วม ผ่านไปเลยมอบสาปลาให้สาหนึ่งเลยหมอลำกิน
ป้าถูกเสียบ
วันที่สิบเอ็ดไปหอดคือเก็บปลาเลยบอกไปภาษาไปท่า
นี่นะพี่น้องครับบรรยากาศ บรรยากาศหน้าห้านบรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้องครับตอนนี้เต้นศิลปินกายใหญ่กันยุ่งศิลปินน้อง เต้นศิลปินกายใหญ่กันยุ่งศิลปินน้องเด้อนะครับผมพี่น้องถามว่าเอ้าไปยังคือปล่อยพื้นที่ตรงนี้บ้างพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของเวทีกลางนะครับผมพื้นที่เวทีกลางว่าสามารถที่จะขึ้นไปกลางเต้นการอย่างได้เด้อพี่น้องเด้อพอดีว่ามีพรมด้วยนะครับผมเพื่อนอนุญาตให้แต่เต้นผ้าขึ้นไปพี่น้องครับผมให้เต้นหันพระอยู่ได้เด้อพี่น้องเด้อส่วนกลางเต้นศิลปินไม่สามารถกางได้นะครับผมพอดีว่ามีพรมอยู่พี่น้องครับผมแล้วก็เวทีมีจอ แอล อี ดี ด้วยนะครับผมพยานเกิดความเสียหายนะครับพี่น้องครับผมพี่น้องขอนแก่นขึ้นนี่ผู้ใดยังบ่ทันมารีบเรียงเรือไวนะครับผมบอกว่าเด้อพี่น้องเด้อรีบๆเลยนะครับผมผู้ใดพี่น้องเตรียมหน้าห้านแล้วครับผมพี่น้องเข้ามาเตรียมหน้าห้านแล้วครับผมสวัสดีแม่ตู่ด้วยนะครับผมคิดฮอดอีแม่เด้อครับผม แชร์ให้แล้วนะหนูเบิร์ดขอบพระคุณนะครับผมสวัสดีครับบ่าวเบิร์ดสวัสดีนะครับผมมีอะไรอีกวันไหนได้ยินว่าวันที่สี่นะครับผมสวัสดีแม่ตู่มหาสารคามด้วยนะครับผมคิดฮอดอีแม่เด้อครับผมคิดฮอดอีพ่ออีแม่สุขุสุขคนนะครับผมจวดจวดอย่างเดียวจวดจวดแท้แน่นอนพี่น้องยายอยู่รังสิตชอบบ่าวเบิร์ดพูดมากเลยครับพูดเพราะน่าฟังขอบพระคุณแม่นะครับผมทาไปหาน้องอายน้อยค่ะอีหลาน้อยอยู่หลังหานเด้อเดี๋ยวจะหน่อยบ่าวเบิร์ดพาพี่น้องยางเลาะเบิ่งกันแล้วกันครับผมสวัสดีแม่หน่อยด้วยนะครับผมรอชมที่หนองเรือนะคะเจอกันพรุ่งนี้งานยูหนองเรือขอนแก่นนะครับผมมีกลุ่มปิดอีกวันไหนครับวันที่สี่ครับผมเล่นจักทุ่มจ้าเล่นหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผมการแสดงเริ่มต้นที่หนึ่งทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับผมวันนี้ครับพี่น้องพบพอกับลูกหลานหมอลำเสียงหนุ่มลูกพุทธกรครับที่งานไหมนานาชาติจังหวัดขอนแก่นนะครับผมชมฟรีนะครับผมชมฟรีได้พี่น้องเด้อเยี่ยมมาชมฟรีได้พี่น้องเด้อมาบ่นอมาบ่นอพี่น้องครับผมสวัสดีพี่น้องผู้ใดที่กำลังเดินทางครับเดินทางปลอดภัยนะครับผมมาเจอกันที่หน้าเวทีนะครับผมจะให้แล้วลูกขอบพระคุณแม่หน่อยนะครับผมสบายดีบ้าเบิร์ดสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมเดี๋ยวบาเบิร์ดพาไปหนองยางรอเบิงหลังหันนะพี่น้องเด้ออันนี้เป็นบริเวณหลังเวทีนะครับผมอันนี้เป็นในส่วนของเต็นท์คอตูมพี่น้องพี่น้องก็สิว่าอ้าวแดนเซอร์กับศิลปินไปนั่งอยู่ไสพูนพี่น้อง อยู่ในเต็นท์ขาวๆเดี๋ยวบาเบิร์ดพาพี่น้องยางไปเบิงนะครับผมเดี๋ยวบาเบิร์ดพาพี่น้องยางไปเบิงนะครับผมมีไลฟ์สดเปล่าค่ะวันนี้ไม่มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ <laughs> วันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดพะนะ ตกแล้วไหนขึ้นไปทางไตหรอบ้า เดี๋ยวพาบาเบิร์ดพาไปน้องไปเบิง หลังห่านทางผุนก็พี่น้องครับบรรยากาศเป็นจังไดเนาะอันนี้เป็นบริเวณเต็นท์ costume นะครับผมกระบะคนเสียบคนเรียบร้อยพี่น้องใหญ่กันอยู่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ใหญ่กันอยู่นะครับผมตอนนี้บ่าวเบิร์ดหาปองพระท่านพอพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องยางเบิ่งกันแล้วกันครับผมทางนู้นจะเป็นบริเวณของรถบ้านนะครับผมรถบ้านก็สิอยู่หลังเวทีสุดละพี่น้องครับผมนี่เป็นเต็นท์ costume นะครับผมย่างไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะพี่น้อง นี่นะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องย่างรอเบิ่งจะข้าวเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผมอ๋ออันนี้เจรถจ้ะนี่พี่น้องสวัสดีค่ะนางเอกใหม่ ยิงรถนางเอกใหม่พี่น้อง ไม่สดๆบ้านมีก่อนล่ำครับผม นี่อันนี้พูดอะไรเนี่ยเอ้า
อ๋อหนูยิงเอง
หนูยิงเอง
เออหาทางเอา
ไปใส่
ลองน้ำเท่าไหร่ล่ะ
อยู่ตรงนี้ไง
เต็มมันเต็ม
เต็มเหรอ เมื่อคืนคนเยอะมากๆอุดรใช่ครับผมขอบพระคุณกำลังใจจากพี่น้องอุดรธานีบ้านเฮาเด้อครับผมที่มาให้กำลังแรงใจครับลูกหลานหมอลำเสียงหมู่นพศกรอยู่ที่งานทุ่งศรีเมืองเมื่อคืนด้วยนะครับผมวันที่ห้าไปแสดงที่ไหนวันที่ห้านี่นะจะพักเล่มครับพี่น้องกำลังไปจ้าเดินทางปลอดภัยนะครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีครับไปไปจ้าเดินทางปลอดภัยนะครับผมอันนี้เป็นบริเวณหลังเวทีพี่น้องเป็นที่อยู่ของแดนเซอร์ศิลปินนะครับผมมากางเต็นท์กลางยังในเต็นท์ร่วมนะครับผมเต็นท์กลางของทางเวทีนะครับผมนี่บรรยากาศหลังหาดพี่น้องครัวเฮาก็อยู่ในเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับผมพี่ๆแดนเซอร์กำลังแต่งหน้านะครับผมกำลังแต่งหน้าพูดพี่น้องอีหลากำลังแต่งหน้าอยู่พี่น้อง อีหลาหน่อยกำลังแต่งหน้าอยู่ครับผมชมฟรีถึงวันไหนหรอครับวันนี้ชมฟรีนะครับผมงานฟรีงานใหม่นานาชาติขอนแก่นนะพี่น้องเด้อชมฟรีนะครับผมเอามาเบิ่งทางครัวก่อน ทางครัวได้ยังกินเนาะอีแม่ได้ยังกินเนาะเนาะ
ผัดหมูใส่หน่อไม้เป็นสนลูกหลานเอ้ย
ผัดหมูเส้นหน่อไม้พี่น้องพุ่นน่ะ ป้าดพี่น้อง
ผมไม่ได้ไปแล้วกำลังสิผัด กดกดกดตุ้มหอมเลยลูก
ผัดหมูใส่หน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องถ้าบ้านหอมปะเนาะเนาะพี่น้องว่าหอมอยู่ค่ะครับผมนี่พี่น้อง อันนี้สวัสดีน้องเวฟนะครับผมน้องเวฟกำลังเฮ็ดอย่างเนาะตับมะฮุงเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผมพี่น้องหอมปลาแดกปะเนาะนี่
หอมห่วยห่วย
นะครับผมแม่จะไปดูอยู่จ้าเดินทางปลอดภัยเจอกันหน้างานนะครับผมเดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อนี่เป็นบริเวณหลังหานเขาพี่น้องเป็นเต็นท์กลางนะครับผมมีครัวด้วยนะครับผมพี่จ๋าถึงยังบาเบิร์ตถึงแล้วครับผมอันนี้น้องข้าวโอ๊ตนะครับ
ผัดหน่อไม้ใส่หมูครับทุกคน
นี่น้อง บริเวณหลังหานเฮานะครับพี่น้องเป็นเต็นท์กลางนะครับผมเป็นเต็นท์รวมนะครับผมน้องๆแดนเซอร์พี่ๆศิลปินเฮาก็มาอยู่นี่พี่น้อง โอ้อีหลาหน่อยกำลังแต่งหน้าอยู่พี่น้องพุ่นนะ น้องไอกำลังแต่งหน้าอยู่นะครับผมกำลังแต่งหน้าอยู่กับแม่มาร์กนะครับผมพุ่นนะ เปิดกำลังเห็นอยู่พี่น้องอยู่หลังเวทีนะครับผมนะครับ พี่น้องผู้ใดที่กำลังเดินทางมานะครับผมเดินทางปลอดภัยเจอกันหน้างานนะครับผมขึ้นนี่ครับผมการแสดงเต็มรูปแบบด้วยพี่น้องเด้อมวลแท้แน่นอนครับพี่น้องพบกับลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับเทศกาลงานไหมนานาชาติจังหวัดขอนแก่นคืนนี้ชมฟรีนะครับผมการแสดงเริ่มต้นหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผมการแสดงเริ่มต้นทุ่มครึ่งจบที่ตีสองคืนนี้ชมฟรีพี่น้องหามพลาดรับเออ พี่น้องขอนแก่นครับขึ้นนี่หามผาชมเด้อพี่น้องเด้อออกมามวนครับผมลูกหลานหมอลำเสียงหงโนพงศกรครับคารวานข้อมวลความซืนครับขอบข้อใหญ่ครับนำผลงานการแสดงในฤดูกาลปีที่หามาฝากพี่ตอนน้องทางอำเภอเมืองขอนแก่นคืนนี้นะครับผมงานไหมนานาชาติขอนแก่นคืนนี้ชมฟรีนะครับผมชมฟรีครับพี่น้อง ชมฟรีอย่างเดียวพี่น้องจวดจัดอย่างเดียวพี่จ๋าไม่ถึงจังบ่าวเบิร์ดมาถึงแล้วนะครับผมธนาดลมาหอดงานแล้วพี่น้องธนาดลมาหอดงานแล้วเด้อครับผมพี่น้องนะครับผมมาถามมาหาบ่าวเบิร์ดเนี่ยบ่ นี่ครับผมทางห้านเฮ้านะครับผมบริเวณข้างเวทีเรานะครับผม เฮ้เบื้องหน้าก่อนนี่บ่าวเบิร์ด บ่าวเบิร์ดกับแต้งหน้าเออบ่าวเบิร์ดกับแต้งหน้าได้แล้วพี่น้องครับผมสวัสดีพี่น้องเด้อครับผมบ่าวเบิร์ดนะครับ มีอะไรให้ดูไหมจ้าบ่าวเบิร์ดเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมไม่ไม่แน่ใจว่าวันนี้แอดมินบาจะอะไรให้ชมไหมนะครับเดี๋ยวรอพี่น้องรอติดตามด้วยพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องบริเวณข้างงานนะครับผมเฮือนเปื่อยน้อยเฮือนเปื่อยน้อยนี่คืออำเภอเปื่อยน้อยเด้อพี่น้องเด้อจะเป็นบ้านหลังๆแบบนี้เฮ็ดดีดีพี่น้องเป็นหลังและเป็นหลังนะครับผมหลังนี่อำเภอนี่หลังนี่อำเภอนี่แล้วก็ใต้ถุนบ้านนี่จะมีสินค้าโอท็อปของแต่ละหมู่บ้านนะครับผมมีไก่ย่างแต่บักฮุ่งพี่น้องขายแต่ตารางเฮียนเฮ็ดดีดีพี่น้องคิดพอสมัยเก่าครับผมคิดพอสมัยเจ้าของเป็นเด็กหน่อยปลาหำเรียนเหรียญอยู่พี่น้องอันนี้น้องๆแดนเซอร์นะครับผมน้องๆแดนเซอร์เฮาพี่น้อง นะครับผมบริเวณข้างงานเฮาตอนนี้นะครับผม นี่แหละครับพี่น้อง การแสดงเริ่มหนึ่งทุ่มครึ่งเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด็ดขาดพี่น้องครับผมพี่น้องขอนแก่นคืนนี้ออกมามวนมาซืนกันนะครับผมเทศกาลงานไหมนานาชาติจังหวัดขอนแก่นนะครับผมพอๆกับลูกหลานหมอลำเสียงของโนพุสกรคืนนี้การแสดงเริ่มต้นหนึ่งทุ่มครึ่งจบที่ตีสองพี่น้องอำเภอเมืองขอนแก่นครับพี่น้องพื้นที่ใกล้เคียงอย่าพลาดการติดตามอย่าพลาดการรับชมนะครับผมผลงานการแสดงสุดยิ่งใหญ่อลังการจากทีมงานลูกหลานหมอลำเสียงของนกพงศกรครับพอมอบความสุขให้พี่น้องนะครับผมพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงครับพี่น้องแฟนหมอลำนะครับผมพี่น้องขอนแก่นคืนนี้บอกเลยว่ามวลเสือนกระแทแน่นอนพี่น้องจวดจัดฟาเบิร์นะพี่น้องเด้อเบาแบ่งคือบ่มาน้ำเบาแบ่งแต่งหน้าอยู่ครับผมพี่อาไอมาถ่าย เอ็ม วี ใช่ไหม อันนี้เป็นบริเวณอาหารของเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้นะครับผมอีพอยแม่เฮากำลังออกมาปูสาดปูเสือครับจะว่าเต็มเดินแล้วพี่น้อง จะสิเตรียมเดินแล้วครับผมการแสดงเริ่มต้นหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผมย้ำว่าการแสดงเริ่มต้นที่หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผมฝ่าๆด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดเพื่อนมาสวัสดีจ้าสวัสดีครับผมบักลาตัวจริงรอเด้อลูกขอบพระคุณอีแม่นะครับผมขอบพระคุณนะครับผมคืนนี้การแสดงเริ่มต้นหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผมจบที่ตีสองนะครับผมขออนุญาตชี้แจงเรื่องเวลาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องหลายคนนะครับผมเม่นมาว่าหมอลำเสียงหกนี่อยากลงเวลาไหนก็ลงครับผมอยากลงเที่ยงคืนก็ลงเที่ยงคืนอยากลงตีหนึ่งตีสามตีสี่ก็ลงตามใจฉันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ว่าตามใจฉันเด้อพี่น้อง ทุกๆสถานที่นะครับผมที่ทีมงานหมอลำเสียงมงโลกพุทธกรไปทำการแสดงนะครับผมเวลาถูกกำหนดเอาไว้แล้วโดยทางผู้จัดโดยทางเจ้าภาพนะครับผมโดยทางผู้ใหญ่โดยทางเจ้าหน้าที่พี่น้องเป็นคนกำหนดเวลานะครับผมหมอลำบ่ได้เป็นคนกำหนดเวลาเองเด้อพี่น้องเด้อครับผมเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับผมเมื่อคืนงานถุงสีเมืองอุดรนี่นะครับผมลงเที่ยงขึ้นเคิงพี่น้องว่าโอ้เขาลงไว้แท้นะครับผมทางเจ้าหน้าที่เพิ่นให้เวลาหอดสำนันพี่น้องครับผมขอบพระคุณกำลังใจจากพี่น้องทางอุดรธานีเมื่อคืนนี้ครับที่เดินทางใหม่กำลังใจลูกหลานหมอลำเสียงหมงอุปสกรในวันแรกของงานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีชมฟรีนะครับผมส่วนมื้อนี้ครับอวยมหาพี่หาน้องทางอำเภอเมืองขอนแก่นครับงานไหมนานาชาติขอนแก่นคืนนี้หมอลำเสียงหมงอุปสกรชมฟรีเช่นกันนะครับผมชมฟรีกันนะพี่น้องเด้อการแสดงเริ่มต้นหนึ่งทุ่มครึ่งจบที่ตีสองนะครับผมสวัสดีจ้าลูกสวัสดีนะครับผมมามาจ้ามาเด้อครับผมรออยู่ร้อยเอ็ดจ้าเจอกันร้อยเอ็ดนะครับผมสบายดีสบายดีพี่น้องฟังเล่าเด้อคืนนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับผมสี่เดินทางใหม่กำลังแรงใจครับลูกหลานมาล่ำเสียงหมู่โลพุทธกรบริเวณด้านหน้าไว้ที่น้ำครับผมขอบพระคุณท่านไปอย่างสูงด้วยนะครับผมลูกแอดมินเบามวลคักแม่ชอบมากๆขอบพระคุณอีแม่ด้วยครับผมตอนดึกคนน่าจะเยอะกับพี่ใช่ครับผมพี่น้องห้องหน้าจอกมาช่วงเด้อครับผมเอา สวัสดีครับ พี่เพื่อนเอาของมาฝากพี่น้อง สวัสดีครับผมเอ้ยพ่อหมอตื่นครับ ขอบคุณครับผม โอเคครับ ครับขอบคุณครับโอ้ ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับผมขอบคุณของฝากจากพี่สาวด้วยนะครับผมพี่สาวเอาของฝากมาให้พี่น้องนะครับผมขอบคุณที่ไลค์ค่ะขอบพระคุณนะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมตอนนี้ครับอีพอยเมียเฮากำลังเดินทางมานะครับผมผู้ใดที่กำลังเดินทางมาเดินทางปลอดภัยเจอกันหน้างานนะครับผมเดินทางปลอดภัยเจอกันหน้างานนะพี่น้องเด้อเอาพี่น้องครับตอนนี้ก็ถึงเวลาสมมาป้าควรแล้วพี่น้องครับผมบ่าวเบิร์ดอัครินครับแอดมินหมอลำเสียงมีหงนพศกรขอกล่าวเข้ามาขอบคุณและสวัสดีพี่น้องเด้อครับผมมาเจอกันงานใหม่เด้อพี่น้องเด้อหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจด้วยนะครับผมเจอกัน หนึ่งทุ่มครึ่งบนเวทีใหญ่นะครับผมบาวเบิร์ดนครินทร์แอดมินหมอลำเสียงหงนุพศกรขอกล่าวเข้ามาโชคดีและสวัสดีเจอกันไลฟ์หน้าเด้อครับ